Can't fuck with the gang, we don't fucking pretend. We be busting the clubs, cause you know that we can. Can't fuck with the gang, we don't fucking pretend. Still rocking the show, still feeling the flow.
สวัสดีครับ เจอกันกับผม Karem TheFire นะครับ อีกแล้ว วันนี้เราอยู่กันที่ Garden House นะครับ Koh Yao Noi วันนี้เราจะมาฝึกท่าลูกเล่นกัน เป็นท่าง่ายๆนะครับ ไม่ยากท่านี้ ผมคิดว่าไม่ยาก อ่า เป็นท่านี้นะครับ เห็นไหมครับ งั้นเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำท่านี้ได้อย่างไรนะครับท่านี้เนี่ยพอจุดไฟเนี่ยจะดูสวยแล้วก็หวาดเสียวมากนะครับ เพราะมันจะมาใกล้ตัว โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นของท่านี้คือต้องหมุนโซ่กลับหลังแบบนี้นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วแต่ความยาวของโซ่นะครับ เราต้องหดโซ่ดูก่อนสักครั้งหนึ่ง เราจึงจะรู้ว่าเราต้องหดโซ่กี่รอบนะครับ ตอนที่เราหมุน ที่ผมหมายถึงคือแบบนี้นะครับ เราหมุนกลับหลัง เราอ้ามือ เห็นไหมครับ ดูใกล้ๆนะครับ เข้ามา อีกทีนะครับ นี่ครับ อ้ามือแบบนี้ครับ อันนี้ก็ยังยาวอยู่นะครับ แล้วก็หดให้สั้นอีกรอบนึงครับ นี่ครับ ทีนี้เราค่อยๆ หมุนโซ่เปลี่ยนทิศทางของโซ่ เข้ามาหาตัวแบบนี้ ทิศทางของโซ่เนี่ยของท่านี้ก็คือ โซ่มันต้องหมุนไปข้างหน้า แบบนี้เห็นไหมครับ เราแค่พาไปคนละจังหวะ ทีนี้เนี่ย ตอนที่เราเริ่ม โซ่มันหมุนกลับหลังใช่ไหมครับ โซ่มันจะเปลี่ยนมาหมุนเป็นหมุนไปข้างหน้าได้ยังไง ก็คือจังหวะที่เราหดโซ่แบบนี้ นี่ครับ จังหวะที่เราหุบโซ่เข้าหากันเนี่ย เราค่อยๆเปลี่ยนทิศทางของโซ่ เห็นไหมครับ อันนี้เราเราจะสังเกตได้นะครับ ตอนที่เราหมุนเนี่ย เราจะสังเกตได้ อันนี้ไม่มีเทคนิคนะครับ เราจะเราจะสังเกตได้ด้วยตัวเองว่าเราต้องดัดแขนดัดข้อมือแนวไหนนะครับ โซ่จึงจะหมุนไปข้างหน้า จากที่ตอนเริ่มเนี่ยโซ่หมุนไปข้างหลัง ดูอีกทีนะครับ ครับ นี่ครับ พลิกเลยครับ แค่พลิกข้อมือนิดเดียวโซ่มันก็จะเปลี่ยนทิศทางของมัน เป็นหมุนไปข้างหน้าแทน นี่นะครับ เริ่มต้นแบบนี้ หดโซ่ ปั๊บ ท่านี้นะครับ แล้วแต่นะครับ บางคนเนี่ยคือเขา เขาใส่ลูกเล่นใส่ท่าทางไปในท่านี้เพื่อให้ดูสวยงาม อาจจะเป็น อาจจะหมุนตัวแบบนี้นะครับ นะฮะ หรือไม่ก็หมุนตรงๆ นี่ฮะ ผมก็ทำได้ไม่ <laughs> ไม่หลายท่านะฮะ เหมือนผมเนี่ยผมจะถนัด หมุนข้างแบบนี้ หรือบางคนหมุนแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำตัวอ่อน ซึ่งตัวผมไม่อ่อนนะ <laughs> โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ จบคลิปต้อง เก็บเอาไปฝึกด้วยนะครับ แค่ดูเฉยๆไม่เป็นนะครับ โอเคครับ อย่าลืมนะครับ กด ติดตามให้ด้วยนะครับ ที่ Karem TheFire Channel เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เข้าขาไปแล้ว โอเคดีขึ้น อีกรอบนึง ค่อยๆ อ่า นั่นแหละ ใช่ โอเค สวยสวยอ่า นั่นแหละ เทคนิคของท่านี้ที่ต้องฝึกก็คือให้โซ่มันหมุนเป็นวงกลมแบบนี้แหละ เดี๋ยวลองท่าอื่นดู อ่า หมุนรอบตัวเลยอ่า เห็นไหมลองท่าหมุนรอบตัวแบบเมื่อกี้ เอาใหม่ เอาตั้งใจหน่อย ถ้าหมุนรอบตัวแบบเมื่อกี้ คือถ้าหมุนกับหลังหัน completely มันจะสวยกว่าแต่นี่นัดจะไปหยุดแบบเกือบกับหลังหันนะมันจะดูเฉียงไงไม่สวยลองใหม่ เอออัดอัดคลิปอยู่นะทำไม่ดี เดี๋ยวต้องเอาไปลงแล้วนะเนี่ย ถ้านักเรียนไม่ตั้งใจเนี่ย ไม่ได้นะ ลองหมุนตัวดู อ่าแล้วก็หมุนกลับมาอ่าที่เดิมใช่นั่นแหละ เออนะเกือบไม่ครบรอบ